พี่น้อง เมื่อตอนเย็นก็ ฝนตกนะเมื่อวานนี้ ฝนตกเมื่อวานตอนเย็นผมก็เลย เอา BT กับบิเวเรีย แล้วก็เอาพริกแกงผสมกัน เพื่อจะมาฉีด ป้องกันแมลง นี่ 2 ทุ่มแล้วมั้งตอนนี้ผมออกมาดูรู้สึกว่าแมงจีนูนเยอะพี่น้องผมจะให้มาดู ตรงนี้ ทีแรกว่าจะออกมาเดินเล่นเฉยๆ ที่ไหนได้ โอ้โหมันเยอะจริงๆ นี่ขนาดอยู่ในขวดพี่น้องดูนี่ อยู่ในนี่เป็น20แล้วนะนี่ผมจับใส่ไว้ นี่มาดูต้นนี้เต็ม เต็มเลยพี่น้อง โน่นพี่น้องเห็นไหมโน่นจุ่มหนึ่ง เห็นไหมนั่นน่ะ เป็นพวงเลย ตรงนั้นนะ 4-5 ตัวนั่นน่ะ นั่นน่ะใบมันน่ะ 4-5 ตัว แค่ใบนั้นนะพี่น้องเสร็จแล้วนี่อีกพี่น้องดูนี่ โอ้เยอะจริง เยอะจริงเดี๋ยวผมจับก่อน นี่ก็ใช่ โอ้เยอะจริงทำไงพี่น้อง โอ้ยไปหมดแล้ว โอ้เยอะจริงเลย พี่น้องจะเหลือเหรอไอ้ต้นองุ่นผมคืนนี้ นะ มันจะเหลือไหมเนี่ย โอ้เยอะจริงเลย ก็ฉีดยาตอนเย็นนี่นะพี่น้อง ฉีดแล้วก็ ไปพักกินข้าวอาบน้ำกินข้าว ฉีดบีทีกับบิวเรีย ก็ไปพักกินข้าว นี่ก็เลยออกมาเดินเล่นเฉยๆทีแรกว่าจะไม่ลงคลิปนะ ก็เลยจำเป็นต้องลงเลยพี่น้องมันเยอะจริงๆเลย เยอะจริงๆตะกี้ต้นนี้เป็นร้อยมั้งพี่น้อง ดูผมจับใส่ขวดนี่เห็นไหมพี่น้องนี่ เป็น20-30แล้วมั้ง ต้นนี้เยอะจริงๆ บินไปไหนหมดแล้ว มันจะเหลือไหมเนี่ย โอ้เยอะจริงๆเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้ว มาดูนี่นี่อีกนี่ต้นนี้ก็มีอีกนี่ จับอุ้ย ไปแล้วนี่ จับใส่ขวด โอ้โหเยอะพี่น้องเลย นี่ทางนี้นี่ นี่ นี่มีอีกนี่ จับเลย โอ้ทำไมเยอะอย่างนี้ นั่นนะใบข้างล่างก็มี นี่ โอ้ ใบองุ่นผมไม่เหลือแน่วันนี้ เหลือสงสัยต้องไปเอายาแรงมาแล้วแหละพี่น้องเลย เยอะจริง สงสัยต้องไปเอายาแรงแล้ว จัดการแมงปีกแข็ง โอ้เยอะมากดูใบทะลุหมดเลยพี่น้อง นี่ใบทะลุหมดเลยนี่ หมดเลย พุนเลย โอ้มันเยอะปะนี้ป่ะ ตายตายตาย มันจะเหลือไป ตายแล้วมาดูนี่หน่อย นี่องุ่น2 เดือน องุ่นได้2 เดือนแล้ว2 เดือนผมยังไม่ได้ตัดอันนี้เลยนะพี่น้องนะ ยังไม่ได้เอาพลาสติกออกเลยนะ เดี๋ยวสงสัยต้องให้ลูกมาปาดเพราะมือผมนี่ ปาดไม่ได้มือมันสั่นต้องเอาปลายมีดนะ ปลายมีดคัตเตอร์มากรีดแล้วก็ค่อยๆเอาออก นี่ อันนี้พันธุ์ Super Sweet เนี่ยพี่น้อง ใบใหญ่2 เดือนโตมาก2 เดือนกว่าแล้ว โอ้โหดูนี่ บินเห็นตัวเลยอ่ะ โอ้ยเยอะจริงๆนี่ ตายตายตายนี่สีดำก็มี ตายแล้วใบทะลุหมดแล้วพี่น้องเต็มเลย ทำไงเนี่ย ปิงเต็มเลย โอ้ยทำไงวะ มันจะรอดไหมเนี่ยองุ่น คืนนี้มันจะเหลือไหมเนี่ย อยู่ในสวนองุ่นพี่น้อง องุ่นข้างบ้านชายทุ่งพี่น้อง ตำบลกุดเมืองฮามอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ในสวนพี่น้อง เมื่อคืนได้ออกมาจับแมลง แมลงเยอะมากเมื่อคืนนี้หลังจากฝนตกหยุดไปแล้วก็พอฝนตกหยุด หยุดช่วงกลางคืนใช่ไหมตอนเช้าผมก็เอา BS เชื้อ BS ฉีด ตอนเย็นเอา BT กับบิวเรียฉีด ตกเย็นผมฉีดพอประมาณ 2 ทุ่มก็ออกมาตรวจดู โอ้โหแม่เจ้าโวยพี่น้องเอ้ย เก็บไม่หวัดไม่ไหวผมเก็บตั้งแต่ เกือบ 2 ทุ่มอ่ะ เกือบ 2 ทุ่มออกมาดูสวนแล้วก็ออกมาเก็บ ไอ้ แมงจีนูนพี่น้อง โอ้โหเยอะมากพี่น้อง เยอะ คือว่าผมฉีดผมก็ฉีดช่วงเย็นเนาะผมไม่ได้ฉีดตอนมืดฉีดช่วงเย็นมันก็ยังไม่มาใช่ไหมพี่น้อง พอตกกลางคืนน่ะประมาณ 2 ทุ่มมันมา เต็มต้นหมดเลยพี่น้องเอ้ย ผมก็ตามเก็บเกือบ 4 ทุ่มถึงจะได้เข้านอน ก็จนง่วงอ่ะพี่น้อง ตามเก็บ ตามไอ้นี่ใส่ขวดเอาไว้ จนง่วงก็ต้องหยุดก่อนยังไงก็เอาเขาไม่หมดหรอก ก็ เนี่ยมาให้ดูผลงานพี่น้อง เนี่ย ผลงานจากเมื่อคืนพี่น้องดู เนี่ยอยู่ในขวดนี่ประมาณ ถ้าจะให้เดาน่าจะประมาณ200เศษๆนะ เนี่ย ใส่ขวดยังไม่สลบเลยยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะพี่น้องนี่ เนื้อเนี่ย ยังเป็นๆอยู่เลย เนี่ย ผมก็คายปากขวดเอาไว้ พวกนี้เขาลงมากินใบนะ ผมได้ฉีดไอ้บิวเรียกับไอ้เชื้อบีที เข้าไป ทีนี้ผมก็จะเอาขวดนี้เอาไว้ประมาณสัก 2-3 วันดูซิว่า เขาจะมีอาการยังไงผมก็จะ คอยดูอาการเขาที่เขากินใบไปแล้วมันจะเป็นยังไง นะ มันก็รู้สึกว่าเขายังกินไม่มากนะบางตัวก็มาเกาะก็ยังกินไม่มากนะตัวไหนยังไม่ได้กินก็อาจจะไม่ตายนะพี่น้อง ตัวไหนที่กินเชื้อไปแล้ว ก็ไม่น่าจะเกิน3 วันน่าจะเด็ดพี่น้อง น่าจะไม่เหลือ เยอะมากเลยเมื่อคืนนี้ผมเก็บใส่ขวดเนี่ย ผมออกมากับลูกสาวเมื่อคืนลูกสาวก็ เหยียบทิ้งก็เยอะพี่น้องไม่ได้ใส่ขวดเหยียบทิ้ง <laughs> เหยียบทิ้งเหยียบทิ้ง ตัวผมเองก็เก็บใส่ขวดนะส่วนมากผมจะเก็บใส่ขวดคนเดียวลูกสาวก็จัดการ <laughs> เหยียบทิ้ง นะเนี่ย เยอะจริงๆพี่น้อง ทีนี้ สงสัย พอฝนตกเนี่ยจะต้องออกมาฉีด ไอ้พวกสมุนไพรฉีดยาเนี่ยประมาณ2 ทุ่มนะพี่น้องน่าจะฉีดช่วง2 ทุ่มแมงออกมานะแมงออกมาช่วง2 ทุ่มถ้าเราฉีดช่วงเย็นๆเนี่ย คงไม่ได้ตัวแมงไม่ได้ แมงเขาจะออกมาประมาณ2 ทุ่มพี่น้อง ทีนี้ก็ต้องหายาแรงหน่อย น่าจะหายาแรงบ้าง สลับกับเชื้อ BT สลับกับตัวอื่นสลับไปสลับมานะ น่าจะสลับกัน มันเยอะมาก แมง จีนูนอยู่ในเนี่ยมี3 ชนิดพี่น้อง1 ชนิดก็ออกน้ำตาลเป็นสีขาวนะ ออกน้ำตาลขาวๆนะอีกชนิดหนึ่งก็คือ สีน้ำตาลเลยนะน่าจะมองเห็นมันอยู่ในขวดเนาะพี่น้องก็ เขาขี้เขาได้ถ่ายมูลเขาได้ขี้ไว้มันก็เลยบังขวดก็เลยไม่ใส นะสีน้ำตาลสด สีน้ำตาลมีพี่น้อง นะเสร็จแล้วก็เป็นสีดำเห็นไหมพี่น้องสีดำ มันมีอยู่3 ชนิดแมงอยู่ในนี้แมงปีกแข็งพี่น้อง เนี่ยจะต้องจัดการต้องหายาแรงมาเตรียมไว้ในสวนพี่น้องแล้วก็ออกฉีดตอน2 ทุ่ม นะ ก็มารายงานให้พี่น้องพี่น้องก็ คงจะไม่รุนแรงเหมือนผมนะทางบ้านผมนี่ ไอ้แมงปีกแข็งนี่รุนแรงนะเยอะมาก แต่เนี่ยผมก็ได้ศึกษาพวก ไปถามเกี่ยวกับหมอดินนะพี่น้องเกี่ยวกับคนที่เขาทำ น้ำหมักเนี่ย เขาบอกว่า มัน จะห้ามมันกินเลยนะไม่ได้ ห้ามเลยไม่ได้มันก็ต้องเป็นมั่งละกัดกินมันก็ต้องเป็นบางใบบางอะไรมันก็ก่อนไป ทะลุไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะทางหมอดินเขาบอกเป็นเรื่องธรรมดาจะห้ามมันกินเลยก็ไม่ได้แต่นี่เราต้องควรป้องกันเอาเชื้อ BT บิวเรียเอาเชื้อแรงๆเนี่ยฉีดเข้าไป ฉีด ถ้ามัน ไม่ไหวจริงๆก็สลับยา สารเคมีเขาว่างั้น แต่ก็ เขาบอกว่าน่าจะควบคุมได้นะแค่เชื้อบิวเรียกับ BT แล้วก็พอด7พี่น้อง น่า จะสลับกันได้หมอดินเขาบอกว่าอย่างนั้นนะน่าจะได้ไอ้มันกินเป็นเรื่องธรรมดานะห้ามมันไม่ได้หรอกเขาบอกมันเป็นเรื่องธรรมดา ก็ปล่อยให้กินแต่ว่าเราต้องขยันฉีดแค่นั้นเอง2 วันครั้งหนึ่ง2 วันครั้งหนึ่ง2 วันหรือ3 วันเนี่ยเขาบอกต้องขยันมาก ต้องขยัน นะสวนผมไม่มีโรงเรือนผมก็บอกเขาเขาบอกไม่มีก็ไม่เป็นไร นะ ไอการที่เราไม่ทำโรงเรือนน่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่คนที่เขาทำโรงเรือนน่ะเป็นเรื่องแปลกใหม่เป็นเรื่องที่นอกธรรมชาติเขาว่าอย่างนั้นนะพี่น้อง ไม่ต้องมีโรงเรือนไม่ต้องมีก็ได้เขาบอก เนี่ยลุยน้ำลุยฝนลุยแดดลุยหนาวไปเลย เรามีของดีว่างั้นนะเขาว่างั้นนะพี่น้อง ผมก็อุ่นใจไปหน่อยเพราะผมไม่มีเงินทำโรงเรือนนะพี่น้องนะมีเงินทำโรงเรือนพอฟังพอไปปรึกษาหมอดินคนนี้เขาก็บอกว่า ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปเครียด ขอให้ทำตามเขา ไม่ต้องไปเครียด ลุยแดดลุยฝนลุยหนาว ได้สบาย เขาว่างั้น ลุยได้สบายขอให้เราขยันฉีด2 วันต่อครั้ง คนก็ทำ นอกธรรมชาติก็เอาโรงเรือนมาคุม มานี่มันไว้ปกติธรรมชาติไม่มีหรอกเขาบอก ธรรมชาติก็ไม่นี่ถ้าเขาก็บอกว่าถ้าต้นทุเรียนน่ะมันทำโรงเรือนได้ พวกที่ทำนอกธรรมชาติก็จะทำโรงเรือนคุมต้นทุเรียนแล้ว เขาว่างั้นนะนี่เผอิญว่าต้นทุเรียนมันสูงเขาก็เลยทำคุมไม่ได้แต่ถ้าเขาทำคุมได้เขาทำคุมแล้วพวกนอกธรรมชาติ <laughs> ก็จริงอย่างก็พูดนะพี่น้อง ก็จะลอง ใส่เขาสักตั้งหนึ่งนะพี่น้องก็จะไปหา สารชีวพันธุ์ที่ดีๆ มาจัดการเขามาลงที่สวนนะทั้งทางดินแล้วก็ทางใบ นะพี่น้องก็มารายงานให้พี่น้องดูนะ มารายงานก็ องุ่นผมก็ยังไม่โตเท่าไหร่ก็ไม่สวยงามเท่าไหร่พี่น้อง 5-6 เดือนแล้วนะเนี่ยพี่น้องดูเถอะ ยังไม่ไปไหนเลยเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยสบายเนาะผมก็ทำได้เล็กๆน้อยๆทำได้ไม่เต็มที่ นะปุ๋ยทางดินก็ยัง ไม่ได้ใส่ <laughs> ก็ใส่ จุกจุกจิกจิกน้อยๆปุ๋ยทางดินนี่ยังไม่ค่อยได้ใส่เลยพี่น้องยังไม่ได้แต่ง นะจะต้องแต่ง จะต้องไปหาพอด7พอด3มาใส่ นะพี่น้อง เพราะว่าเราป้องกันนะเราป้องกัน ใส่ป้องกันเอาไว้ป้องกันเชื้อราป้องกัน แมลงมาไข่ไว้โคนต้น เชื้อพวกพอด7พอด3ไตโคเดอร์มาก็จะได้คุมไข่คุมเชื้อเขาเอาไว้ก็เขาก็จะหมดฤทธิ์นะแล้ว สวนเราก็จะอยู่แบบยั่งยืนยาวนานได้นะครับ ก็มารายงานให้พี่น้องดู เป็นการรายงานให้พี่น้องเมื่อคืนนี้ผลงานจากเมื่อคืนก็เป็นแบบนี้พี่น้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ